สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เลขเด็ดหวยดังกับเลขเด็ดหวยดัง channel แอดเจนะครับประจำคลิปวันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปหลังหวยออกกันนะครับ หวยออกมาสองวันแล้วนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นะครับเอ้ยหกแปด สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด หวยออกไปที่นะครับรางวัลที่หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด นะครับ สาม สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด งวดที่แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ งวดนี้ก็ เจ็ด เจ็ด เนี่ย เออมันจะเบิ้ลไปถึงไหนเนี่ยนะครับอีพออีแมวมันขยันแต่ในการเบิ้ล นะครับ รอบหน้าจะเบิ้ลอีกหรือเปล่า คงไม่ล่าจะแล้วนะแอดห่วงว่ามันจะ เขาเรียกอะไรเลขหาบนะ แต่ไม่หาบซะงั้นนะครับ เบิ้ลไปที่ เจ็ด เจ็ด นะครับไล่ สองตัวท้ายนะครับ ก็ออกไปที่ ศูนย์ ห้า นะ ศูนย์ ห้า ไม่ใช่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ โอเค ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ มีโชคมีกระตังกันนะครับ รับเงินรับทองกันนะครับ ใครยัง ไม่สมหวังก็ลุยกันต่อครับกับงวดนี้นะครับ ระบบแสงอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่นะวันนี้เพราะว่า ไฟที่ห้องจะทำแอด ไฟมันขาด <laughs> ไฟเพดานมันขาดพี่น้องนะครับ หาซื้อกับว่าอะไรต้องสั่งอย่างเดียว นะครับได้ทาเขามาสั่งอยู่ส่งมาอยู่นะครับ ก็คงจะไม่ถึงกับมืดมากนะแต่ระบบเสียงนี่ผ่านอยู่แล้วนะครับ ระบบเสียงใช้ได้อยู่แล้วนะครับอ่ะมาก่อนที่วันนี้ก็จะมาเด่นล่างนะครับ เด่นล่างสี่ตัวมาหนึ่งตัวรอบที่แล้วก็ผ่านนะครับ สูตรเอ่อสองตัวสามตัวนะครับ ก็ผ่านไปศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์มาที่ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ มาจนได้ครับสิบหกงวดงวดนี้งวดที่สิบเจ็ดนะสูตรมหาชน สูตรมหาชนคนเดินดีผู้รู้ไว้คิดไว้นะครับใส่กันทั่วโลกแล้ว ออกจนได้นะครับ ศูนย์ขนาดดับเนี่ยโอ้โหที่แอดวันนี้มาตอนสรุปเด็กแรงก็ยอมมันดับนี่แหละดับแปดศูนย์ครับพี่น้อง ไม่เคยพบเคยพออีพออีเมีย นะ อ่ะล่างเราก็ผ่านได้นะครับ แต่บนนี่ไม่ ผ่านแต่เด่นนะครับ เด่นแต่ละสูตรเนี่ยแต่ว่าตัวสรุปมันไม่ผ่านมันเบิ้ลนะครับ คันเบิ้ลตัวไพ่ตัวมันแหละพี่น้อง ถ้าเบิ้ลเจ็ดเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับ เก่งไปได้ก็เอาอยู่ยากครับพี่น้อง พูดกันตรงๆเลยเก่งขนาดไหนก็เอาอยู่ยากนะถ้าได้เบิ้ลเนี่ย อ่ะ มาดูกันเนี่ย อันนี้ รอก่อนนะครับ แต่ว่าจะให้ดูว่ามันออกตัวไหนนะ รอบที่แล้วเลขล็อกล่างเนี่ยนะครับ เลขล็อกสองตัวล่างเนี่ย รอบที่แล้วก็ผ่านไปที่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า รอบนี้ หวยออก อ่า ห้าศูนย์ ศูนย์ห้านะครับหวยออก ก็ผ่านไปที่ตัวรองนะครับ ตัว ที่จับลงมาเนี่ยผ่านนะครับ ชุดจากชุดเต็มจับลงมาตัวนี้ผ่าน ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ แล้วแต้มก็ผ่านนะครับ แต้มแต่แต้มแต้มตัวนี้ยังไม่เป็นทางการเนี่ยไม่ได้เอา แต้มเดี๋ยวแต้มเป็นทางการก็จะมีนะครับ ชนกันก็คือนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ชมก็เนี่ยนะครับ ของแอดดังเมสไซกับ อาจารย์ตาสานะครับ ของอาจารย์ตาสา เข้าไปที่ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ตรงๆนะครับ ของ แอดดังเมสไซ ไปตัวกลับนะครับ หวยออกไป ตัวนี้นะครับห้าศูนย์ ไม่เปลี่ยนแปลงในหลักสิบห้ายืนเหมือนเดิมนะครับ แต่รอเจ้านี้เจ้านี้มาแล้วนะครับ รอเจ้านี้นับเงินยังไม่เสร็จนะครับ เพราะ เราถือหลาย <laughs> รอบนั้นผ่านไปที่ห้าหนึ่ง เอ่อห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับอ่ะเข้าตัวตรงอยู่แล้วนะครับ เข้าตัวตรงสองรอบเลย นะเดี๋ยวรอกันนะเจ้านี้นะครับ รอเจ้านี้นับเงินยังไม่เสร็จ เมาเงินอยู่ทางไหนโอ้ แกถูกเยอะจริงๆนะหลักหลักแสนเออ ไม่ใช่หลักแสนเดียวนะ แกก็เลยนับเงินยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รอรอตาสานับเงินให้เสร็จก่อนเดี๋ยวให้แกทำสูตรมาให้นะครับว่าค่อยมาชนกัน นะครับ เดินดีๆกันหลายงวดนะสี่ห้างวดต่อกันเลยนะครับรอบที่แล้วแกก็ได้อยู่หลักหมื่น <laughs> แล้วรอบนี้ยังนำคักๆเลยหลัก หลักแสนเลยนะครับ ล่างเราก็ นะเอามาดูล่างกันก่อน ส่วนสามเซียนก็ผ่านนะสามเซียนอาจจะเยอะแบบตาลายนะ <laughs> จนจนไม่มีที่จะเขียนว่าตรงไหนมัน หวยออกอ่ะเออมันมันเยอะหวยออกหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะ หนึ่งห้าห้าหนึ่งผ่านไป ได้ห้าศูนย์ประธานอภัย สั่นแล้วล่ะนะ ว่าเรานำเงินได้แล้วลงนะครับ จาก โอ้โหเยอะนะครับสามสิบกว่าสูตรเอ่อสามสิบกว่าตัวนะครับคัดลงมาเหลือตรงนี้จากตรงนี้เหลือแค่เนี้ยนะครับแต่มาเข้าชุดรองที่ศูนย์ห้า นะครับแบบไม่เอ่อแบบตรงๆเลยนะครับศูนย์ห้าไม่ต้องกลับยากนะ แต่มันเป็นเลขไปกลับในชุดนี้ครับ เดี๋ยวรอบนี้ก็ จะได้ทำอีกนะครับสามเซียนอ่า วินดี้ไม่มีก็เอาคนมีตังค์นี่แหละนะครับคนมีตังค์มาที่ศูนย์นะครับ อ่าแอดแสงเดือน มาที่ห้านะครับส่วนคนอังคารเนี่ยวันอังคารเนี่ย จากที่เดินยาวๆเนี่ยก็รอบนี้ก็หลุดไปนะครับ มันน่าจะเป็น ห้าอย่างอื่นนะนะครับ <laughs> ตัวสรุปนะครับ ก็จะได้ศูนย์ห้าตัวนี้นะครับ นะ ออกไปศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับ ก็ผ่านกันไปที่ ห้าศูนย์นะโอเค ถ้าใครเอาไปลงทุนก็แสดงความยินดีด้วยนะครับเนี่ยแอดแอดรอบอกว่าแอดจะมาเขียน รางวัลตรงนี้นะครับ ชนเป็นออกนะครับ ชนเป็นออก แต่รอบนี้ตัวชนไม่ออก <laughs> ออกตัวไม่ชนนะก็จับคู่กันหมดเลยคัดแล้วก็ได้ สิบชุดนะพี่น้องคัดแล้วก็ได้สิบชุดก็มาชุดรองก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเข้าแอดเน้นไปนู่นนะครับสี่เก้าห้าเก้า มันดัง <laughs> ย่านตกเทนพี่น้อง มันดังจนย่านตกเทนนะครับก็ผ่านนะครับในในส่วนของล่างกัน นะผ่านกันแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอาจจะไม่ สวยสดงดงามเท่าไหร่แต่ก็ผ่านนะครับผ่านในเลขล็อกสองตัวล่างนะครับผ่านไปในส่วนของ แมงป่องด้วยนะครับยายป่องยายแมงป่องก็เดิน บนล่างนะครับเป็นบนล่างมาที่ห้านะครับ รอบที่แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับยายป่องรอบนี้ก็ศูนย์ห้าตัวนี้นะครับ เจ็ดเจ็ดไม่มีนะครับเลขเบิ้ลเอากินยากครับพี่น้อง นะครับเดินยาวๆสูตรนี้แมงป่อง รอบหน้าก็ตัวนี้นะครับเด่นบนล่างก็แปดเก้าศูนย์นะครับจะมาบนมาล่างไม่รู้แต่อยู่ในนี้ไหมนะครับ แต่ทุกรอบยังผ่านนะครับยังผ่านยังผ่านนะ รอบนี้ก็มีชุดนี้แหละนะครับ รอบนี้ชุดนี้แหละแต่วันนี้มาเด่นล่างก่อนนะครับมาเด่นล่างก่อน แล้วก็จะ สูตรโบราณนะครับสูตรโบราณรอบนี้หลุดไปนะ สูตรโบราณรอบนี้หลุดไปนะครับทั้งบนทั้งล่างไม่มาสี่ไม่มาเก้านะ บ่มาสี่บ่มาเก้ารอบที่แล้วผ่านแต่รอบนี้หลุดนะ รอบหน้า ไม่น่าจะหลุดนะหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำแน่นอน สูตรโบราณนะครับ สรุปแบบรวดเร็วนะครับกระชับฉับไวเลยนะครับ เอาสรุปล่างกันก่อนตัวเนี้ยเด่นล่างรอบแรกใน อี พี ที่หนึ่งนะครับเราเด่นไปที่ห้ากับสี่นะครับก็มาที่ห้าศูนย์ นะ ออกห้าศูนย์ ออกกันที่ห้าศูนย์นะก็ผ่านเด่นไปที่ห้าศูนย์นะครับ ตัวเด่นตัวนี้นะครับของแอดมารีรอบนี้ไม่ทำงานนะครับหลุดไปของอาจารย์ ตาสาเนี่ยนะครับที่นับเงินยังบ่เสร็จอยู่ตอนนี้ <laughs> แกวิ่งห้าตัวเดียวเลยไม่น่าจะนับเงินยังไม่เสร็จนะครับ ของคนอังคารก็หลุดไปอย่างที่บอกนะครับอของทางช่องก็มานะครับผ่านที่ศูนย์นะครับของ ของมุกผ่านที่ห้านะครับของแอดกรมผ่านที่ห้านะครับ ยูริกนะผ่านที่ เอ่อห้านะครับ วานาเลศหลุดไปนะครับ นาคิโนผ่านนะครับหนูน้ำทิพย์ผ่านนะครับ เด่นล่างเดินดีสองสูตรผ่านนะครับโอเคเลย นะ เราก็จะได้มาตามร่างกันบ้างนะครับหลังจาก อี พี ที่หนึ่งก็สรุปไปตรงนี้นะครับ เด่นไม่มีตรงนี้ในห้าศูนย์เพราะว่าไม่ยกศูนย์มามันอย่างที่บอกระดับแปดศูนย์พฤศจิกายนยกมากพี่น้อง <laughs> แอดก็สากเหมือนกันนะ เล่นสี่เก้า เล่นกับตามตัวดัง นะ ตัวสรุปล่างเลยไม่มีศูนย์มามากำกับนะครับ แต่ประเด็นเด่นเด่นเนี่ยห้าเก้าสี่มาที่ห้านะครับ หวยออกเอาเขียนไว้กลัวจะลืมนะห้าศูนย์ศูนย์ห้าโอเค พลานนะครับ ตัวเลขดับนะครับหวยออกห้าศูนย์ อ้าว อ่ะดับผ่านนะครับโอเค ดับสิบตัวนี้นะครับผ่านนะ ผ่านอยู่แล้ว <laughs> ผ่านแทบจะผ่านทุกแทบทุกงวดนั่นแหละนะครับ เด่นล่าง อี พี สองก็จะเป็นของคานก็ผ่านนะครับ แอสแสงเดือนก็ผ่านนะครับ เอส บี ไปหลุดไปนะครับ คนมีตังผ่านนะครับ ปูชัยก็ผ่านนะ โอเค ชบชบชนพัฒน์เออ ดูเลยพี่น้องวิ่งเก้าวิ่งเก้าวงใน มาห้านะครับ โอเคเลย มันก็เลยเด่นไปที่เก้านะครับ ก็เลยจับมาเก้าห้านะครับ แต่มันห้าศูนย์เนี่ย อู้สุดยอด อ่ะโอเค ล่างก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากดูการสรุปก็ย้อนไปดูเอานะแอดก็ไปเร็วๆเลยนะครับ มันจะช้า นะ ก็จะมีบนนะครับ บนก็หวยออกบนเนี่ย สาม เจ็ดเจ็ดนะ สามเจ็ดเจ็ดหลักเราปักหลักไปที่ หลุดหมดเลยครับ ถ้าเบิ้ลนี่ยอม ถ้าเบิ้ลนี่ยอมนะครับ แต่ก็มีผ่านในสูตรนะครับ ของพิมมี่ผ่านนะครับ ของชวโรจน์ผ่านนะครับเวียงพิงหลุดไปนะครับ เพชรสุพรรณผ่านนะครับ สูตรของทางช่องเองก็ผ่านนะครับ ของเมย์ก็หลุดไปนะครับ ผ่านอยู่หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรในหลักสิบนะ มันเป็นเจ็ดอ่ะพี่น้อง มันเป็นเลขเจ็ด ใน หลักหน่วยนะครับเจ็ดก็ผ่านไปที่พิมมี่นะครับ ทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนะครับ เราก็จะมาตามกันต่อของเวียงพิงผ่านที่หน่วยแต่สิบไม่ผ่านนะครับ ของเมย์ผ่านที่หน่วย ไม่ผ่านที่สิบนะครับ มันเบิ้ล ขนาดเบิ้ลยังอุตส่าห์ได้นะ แต่ว่ามันเวลาจับเซตเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่ามันเบิ้ล ส่วนมากเราก็จับคู่ มันออกไปที่ สามเจ็ดเจ็ดหลุดก็ว่าหลุดผ่านก็ว่าผ่านอันนี้เข้าก็ว่าเข้านะครับ โอเคหลักร้อย ดึงไม่ถึงนะครับ ดึงไม่ถึงสาม ถ้าเบิ้ลนี่ตัวใครตัวมันหรอพี่น้องอย่างแอดบอกแล้ว ถ้าเบิ้ลนี่ตัวใครตัวมันขนาดลากยาวๆๆเอาใครผ่านบ้างเจ้านางหลุดไปรุ่นนี่ถ้ามันเดเบิลเนี่ยมันหลุด หลุดกันชิบหายไปบวกเลยแหละพี่น้องนะครับ ฉีดไม่ใช่ฉีดถูกฉีดผิด <laughs> เออโอ้โหหลุดกันเยอะจริงๆนะถ้าได้เบิ้ลนี่กระจุยเลยไม่ใช่กระกระจุยฉูดนะกระจุยหลุด นี่ไฮเดเบิลแอดนาก็ ไม่มาเลยแต่แอดนารอบนี้อย่าอย่าทิ้งนะ แอดนาถ้าหลุดแล้วไม่หลุดอีกนะ สูตรของทางช่องเข้าสูตรเดียวนะครับ สองสูตรก็หลุดไปเด่นสองกับแปดสองจากแปดจากยูไซนะครับ ถ้ามันได้เบิ้ลเป็นสี่แล้วพี่น้องสรุปอย่าหาเลยเจ็ดเจ็ดยังไงก็ไม่เจอครับ อ้าวเราก็ผ่านกันล่างไป นะครับ มาเข้าสู่ ตัว ที่เราจะเด่นวันนี้นะครับ ส่วนล่างวันนี้รอบนี้ที่อย่างที่บอกแจ้งไว้สัญจรจริงๆนะครับสัญจรที่ พังงานะครับพังพังงา พังงา เอ่ยเอ่ยถูกไหมนี่นะครับ น่าจะไปถูกเนาะ พังงานะครับภาษากลางนี่แหละ รอบที่แล้วนี่ก็ตัวนี้นะครับ ก็ มีคู่หนึ่งตัวจริงๆนะครับตามที่แจ้งคือเลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่นะครับรอบนี้จะเป็นคู่หรือเป็นคี่ นะแล้วก็มาดูกัน สูตรมหาชนก็ผ่านไปที่ศูนย์นะครับศูนย์ห้า นะ อันนี้ก็หลุดไปนะครับหลุดไป ศูนย์ก็ไม่เป็นตัวรองนะครับแต่ห้าไม่มีนะห้านี้ไม่มีจริงเลย นะแต่ว่าวันนี้จะมีตัวไหนบ้างเรามาเด่นกันก่อนนะครับ แต่ตัวเนี้ยตัวเนี้ย ถึงสัญจรไม่สัญจร ก็เดินนะครับสูตรเนี้ย จะสัญจรไม่สัญจรก็เดินครับอันนี้ก็เหมือนกันจะสัญจรไม่สัญจรมันมาตั้งแต่ กรกฎาคมยังไม่หลุดเลยทั้ง หวยไอตัวมหาชนเนี่ยนะครับ อ่ะมาดูกัน เด่นสี่ตัวนะครับของทางช่องเด่นสี่ตัวก็จะมีสี่ตัวนี้ นะครับ รอบนี้จะเป็นคีกนะพี่น้องมีเก้า สาม เจ็ด หนึ่ง นะสามเจ็ดหนึ่ง ดูคล้ายว่าจะเป็นคีกนะครับ ดูคล้ายว่าจะเป็นคีกหนึ่งตัวแหละล่างนะครับมันน่าจะเป็นอย่างนั้น หรือเปล่านะ สัญจรก็เสียวๆอยู่เลยพี่น้อง <laughs> สูตรมหาชนรอบนี้ได้ ตัวนี้นะครับ ได้หนึ่งกับสองนะครับ สูตรที่ใช้ปกติก็จะเป็น หนึ่งเก้าหนึ่ง สองเหมือนกันนะครับ อีกสูตรหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกัน แน่นอนแต่สูตรมหาชนคือไปชนเขาหลายเลย สมซื่อดี สูตรมหาชนชนอย่างเดียวเลยชนตะพึดตะพือเลย <laughs> ชนตะพึดตะพือเลยครับ ชนตะพึดตะพือเลยงานนี้นะครับ สองกับหนึ่งตัวไหนจะปรากฏเนาะ แต่ว่าเจ็ดดังดังแรงครับ ดังแต่หัวงวดเลยจั่วหัวนี่เจ็ดมาเป็นว่อนเลยครับ เหมือนรอบที่แล้วเหมือนเก้า มาเป็นว่อนเหมือนกันแต่ สุดท้ายหายเป็นหายเข้ากีบเมฆไปเลยครับ ชุดสองตัวล่างแอดยังไม่จับนะ แอดยังไม่จับเดี๋ยวเดี๋ยวรอมาจับวัน ใกล้ๆสรุป เอาค่อยเอาตัวนี้มาจับนะแต่จะเด่นไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวจะเด่นไว้ก่อน เพราะจับไปกลัวพลาดนะครับ จับตั้งแต่เนิ่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลัวพลาดเพราะว่าแอดดูข้อมูลแล้ว มันยังจับไม่ได้นะครับ ตามสูตรนะมันก็จะมีสี่ตัวเนี้ย นะครับ สี่ตัวนี้ มาหนึ่งตัวนะครับตัวที่เยอะที่สุดก็คือ หนึ่งนะครับชนกันทั้งทุกสูตรเลยก็คือ ตัวนี้นะครับเด่นมากๆเลยนะครับ เอาลองไว้สักนิดนึงนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาด ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ <laughs> เผื่อเหลือเผื่อขาดสัก ตัวสองตัวนะ หลังจากหนึ่งที่มันชนกันทุกสูตรนะครับสามสี่สูตรเนี่ยนะครับหนึ่งก็มีโอกาส ที่น่าจะโชว์ตัว นะครับในรางวัลเลขท้าย ส่วนอีกตัวที่มีเยอะก็คือสอง นะ ที่จะเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือสองนะครับเพราะมันเยอะ ระหว่าง เก้ากับสาม สามกับเก้าเนี่ยแอดก็ชั่งใจอยู่นะ แอดก็พยายามชั่งใจอยู่ สามก็สองตัวนะ เก้าก็สองตัวนะครับ แต่ว่ายังไม่ดึงมาดีกว่านะครับยังไม่ดึงมาดีกว่าฉะนั้นมันก็จะไป ชนกับสูตรมหาชนนะครับเด่นหนึ่งรองสอง นะพี่น้อง อันนี้ไม่เจตนานะครับมันก็มาอย่างนี้ตามตามสูตรนะครับตามสูตรที่เคยทำ นะครับตามสูตรที่เคยทำ อันนี้เราก็ ถือว่ามาสรุปนะครับหลังหวยออกแล้วก็ อีกรอบหนึ่ง ก็มาเด่นล่างกันนะครับใน อี พี ที่หนึ่งนะครับของงวดวันที่หนึ่งมีนานะครับ ก็ เวลาก็คงไม่เยอะมากนะแอดพยายามจะรวบรัด ให้มากที่สุดเออนะครับเกือบลืมเกือบลืม เกือบลืม เลขนำโชคนะเลขนำโชค เกือบลืมเลขนำโชคไปตัวนี้ อ่ะเลขนำโชคผ่านอยู่นะครับ เลขนำโชคผ่านอยู่นะ บนล่างออก นะครับบนออก สาม เจ็ดเจ็ดนะครับล่างออกห้าศูนย์นะครับเลขนำโชคหน้าปกให้ ให้ตัวไหนแล้วเนี่ย หยิบมาผิดเล่มอ่ะเล่มนี้นะครับให้หกกับเจ็ด นะ ไอ้ก็เหน่งไปที่เจ็ดไอ้ที่หกนั่นแหละแต่มันมาที่เจ็ดเจ็ดตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับเด่นหกกับเจ็ดมาที่เจ็ดเจ็ดนะครับส่วนโบนัส รอบนี้สงสัย เอ่อ รอบนี้สงสัยสงสัยเงินไม่พอโบนัสไม่ไม่จ่ายเลย <laughs> ส่วนเลขดับผ่านนะครับเก้าบนไม่มาสามล่างไม่มาโอเคนะครับ ในส่วนของประจันบาน เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าอันนี้หลุด ไม่ต้องไปค้นหาแต่ตัวนี้เข้ามาที่หก อ่าเข้ามาที่เจ็ดนะครับ อ่าบนล่างเข้ามาที่เจ็ด เจ็ดเจ็ดนะครับส่วนโบนัสรอบนี้ไม่จ่ายนะครับไม่มีศูนย์ห้า ไม่มีเจ็ดเจ็ด มีแต่เจ็ดอย่างอื่น <laughs> อันนี้ของนำโชคเขานะครับรอบนี้เดี๋ยวก็ มาแล้วเอามาแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ เอามา นำเสนอนะครับนำเสนอเลขนำโชค เด่นแล้วก็เอาตารางเลขล็อกมาจับก็เข้าที่เจ็ดเจ็ดนะครับ ตัวนี้เข้านะครับ ส่วนสูตรโบราณ ก็สรุปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้นำเสนอในคลิปอีกต่อไปนะสูตรโบราณรอบนี้อย่าทิ้งนะแอดย้ำไปเลยอย่าทิ้งสูตรโบราณเขานะครับหลุดแล้วไม่ค่อยหลุดซ้ำนะ ถึงจะสัญจรก็เอาผ่าเคยผ่านมาหลายสัญจรแล้วนะสูตรโบราณนะครับ โอเค ท้ายคลิปนี้ก็ หวังว่าทุกคนจะได้ ดูข้อมูลกันนะครับอย่างท่วนท่าอย่างท่วนท้นในส่วนของ รอบที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างอะไรเข้าอะไรหลุดอะไร จะดูต่อใช้ได้นะครับก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็ เด่นล่างวันนี้หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งมีนาหกแปด นะครับหนึ่งมีนาหกแปดเป็นเลขคี่อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ การสรุปไปตามนั้น อ่ะท้ายนี้ก็ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กับเลขเด็ดหวยดัง channel ด้วยนะครับมี ข้อความอยากเสนอแนะคิดเห็นนะครับเรียนเชิญนะครับทักทายกันได้ที่คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปก็น่าจะเป็น ไม่สูตรโบราณก็คงจะ อืมนะเดี๋ยวดูกันก่อนว่าจะเอาคลิปไหนมาโชว์ มาลุยกันต่อนะครับในสัญจรพังงาสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่าน อยู่ดีมีสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับสู้ๆลุยๆกันต่อไปสวัสดีครับ